วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2563 เป็นวันแรก ของการศึกษา วิชา วิปัสสนากัมมฐาน โดยระบบออนไลน์ เราก็จะมาทบทวนของเก่าที่เราเรียนไปแล้วก่อนที่โควิดจะมา ก็คือเนื้อหาในข้อ 53 ซึ่งเป็น อรรถกถา เป็นการทบทวนนะ ในข้อ 53 เนี่ย ท่านได้พูดถึง มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ก็คือเป็นหนึ่งใน วิสุทธิ เป็นวิสุทธิ ขั้นไหน ขั้น มัคคามัคคญาณทัศนะ โดยเฉพาะคำว่ามัคคามัคคะ มาจากคำว่ามัคคะอมัคคะ มัคคะก็คือมัคอมัคคะก็คือไม่ใช่มัค หรือมัคคะ ทาง ถูกอมัคคะทางผิด นะ ทางในที่นี้ก็คือ อารมณ์ ที่ ท่านจะพูดถึงในประเด็นนี้ก็จะมีอยู่10อารมณ์ด้วยกันนะ ก็คือโอภาโสปีติปัสสัทธิอธิโมกขะปัคคะหะ แล้วก็สุขญาณอุปัฏฐานะอุเบกขาหรืออุเบกขาแล้วก็นิกันตินะ ลองนับดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การที่ สิ่ง10อย่างสภาวะ10อย่างนี้เนี่ย เกิดขึ้น ในดวงจิต ของ คนที่ หนึ่งนี่ที่ขีดเส้นใต้เน้น สีไว้ให้ของคนที่หนึ่งสัมมสนญาเนนะลักขณตยังสัมมสันตัสสะ ของคนที่กำลัง พิจารณา ไตรลักษณ์ ก็คือลักษณะสาม ของรูปของนามอยู่ ลักษณะสามของรูปของนามก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่ง บรรทัดบนนี้ได้ บอกไว้นะอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่า ไตรลักษณ์หรือลักษณะสาม พิจารณาด้วยสัมมสนญาณ ก็คือณตอนที่จิตของโยคีท่านนี้ กำลังรับรู้ สภาวะ ที่ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่นั้นเนี่ย ญาณขณะนั้นเรียกว่าสัมมสนญาณ และสอง โยคีที่ อุทยัพพยญาเนนะอุทยัพพยังสมนุปสันตัสสะ ที่กำลังพิจารณาเกิดดับอุทยะวยะอุทยะแปลว่าเกิดพยะมาจากวยะแปลว่าดับ กำลังพิจารณาเกิดดับ สังเกตตรงนี้นะสมนุมาจากสังอนุอนุเนืองเนืองนะข้างบนนี้ไม่มีนะข้างบนนี้ไม่มีอนุนะ ต่างกันนะข้างล่างนี่มีอนุเนืองเนือง เนืองเนืองก็คือบ่อยๆแล้วแล้วเล่าเล่า ด้วยอะไรด้วยอุทยัพพยญาณ ด้วยอุทยัพพยญาณหมายความว่า ญาณปัญญาที่กำลังเกิดอยู่ในดวงจิตของโยคีท่านนี้ โยคีท่านที่กำลังกำหนดมาถึง จุดที่กำหนดเกิดดับอยู่เนี่ยญาณขณะนั้นเรียกว่าอุทยัพพยญาณ ก็คือญาณที่รู้เกิดรู้ดับ อย่างเช่นข้างบนเราก็จะเรียกว่าสัมมาสนญาณ ก็คือญาณที่ พิจารณาหรือมีไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์ เวลาโยคีสองขณะนี้ ก็คือขณะที่ พิจารณาไตรลักษณ์ และ ขณะที่ เห็นเกิดดับอยู่เนืองๆเนี่ย มีจะนะอย่าลืมจะนะ สองขณะนี้เนี่ย มันจะมี สภาวะ10อย่างนี้ ปรากฏให้เห็น คือณขณะนั้นเนี่ยมันจะมี10อย่างเนี่ยโผล่มาให้เห็นนะ ก็จะมีโอภาโส เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียด ในส่วนของฎีกาข้อที่53กันอีกครั้งหนึ่งนะ โอภาโสถ้าภาษาง่ายก็คือแสงสว่าง ปีติก็คือปีติปัสสัทธิมันมีพอคุ้นอยู่นะมันมีคำบางคำที่ต้องอธิบาย เราจะไปอธิบายกันตอนฎีกาณขณะที่ โยคีท่านนี้ กำลัง พิจารณาไตรลักษณ์กำลังมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์กำลังมีเกิดดับเป็นอารมณ์อยู่10อย่างนี้มันจะวับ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 ให้เห็นณขณะนั้นเป็นช่วงสำคัญที่สุดต้องบอกช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คือจะเลี้ยวหรือจะตรงจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาเนี่ยเป็นช่วงนี้แหละ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญ แล้วก็ที่สำคัญกว่าก็คือถ้าไม่ได้เรียนรู้มา ว่าไอ้10อย่างนี้เนี่ย มันคือนี่วิปัสสนุปกิเลส แล้วก็มีคำว่าปริปันถะด้วยนะ ปริปันถะเนี่ย เป็นคำ ที่ถ้าทั่วไปเนี่ยก็หมายถึง นักปล้นนักจี้ ระหว่างทาง นะ นักปล้นนักจี้ระหว่างทาง ปันถะปริปันถะเนี่ยนะ ก็หมายความว่าไอ้10อย่างนี้เนี่ย เป็นอุปกิเลสนักปล้นนักจี้ระหว่างทางนี่ระหว่างทางตอนนี้เรากำลังไปไหน เรากำลังอยู่บนเส้นทางวิปัสสนา เรากำลังจะไปให้ถึง ก็เรียกว่า จุดหมายปลายทาง ป้ายแรก ก็คือโสมโสผล ดังนั้นในระหว่างนี้เนี่ย ในระหว่างที่มันกำลัง เห็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเกิดเห็นดับ ความจริงเนี่ยมันน่าจะไปได้เลยนะ หมายความว่า โลดแล่น ไปจนถึงมรรคเกิดได้เลย แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นสภาวะเนี่ย มันก็มีเหตุเกิดของมัน ความจริงเนี่ยมันก็เกิดมันอยู่แล้ว แต่ว่า เราไม่ได้ไปเห็นมัน แต่10อย่างนี้เนี่ยมันจะมาเกิดเอาช่วงตอนที่ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตอนที่เห็นเกิดเห็นดับ ท่านจึงใช้คำว่านี่ สัมมสันตัสสะสวิพัตสมนุปัสสันตัสสะก็สวิพัต นะ ตวิภัต แปลว่าของหรือแปลว่าแก่ก็ได้คือสิ่งเหล่านี้เกิดแก่ แล้วก็เป็นการกำหนด ลักษณะ ใช่ทางไม่ใช่ทางทางถูกทางผิดของ บุคคลนี้ บุคคลที่กำลัง มีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์บุคคลที่กำลังเห็นเกิดเห็นดับอยู่ ฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวตนหรือ สภาพความเป็นจริงของ10อย่างนี้ ว่า มันคือ วิปัสสนุปกิเลส มันคือ โจรจะปล้น วิปัสสนาปัญญาของเราในระหว่างทาง มันคือกิเลสที่จะทำลาย ไม่ให้เส้นทาง สายวิปัสสนาของเราเนี่ย นำพาเราให้ไปถึง มรรค ให้ไปถึงผล แต่ถ้า เรารู้ล่วงหน้าว่า10สภาวะนี้เป็นตัวร้ายเป็นสภาวะตัวร้ายเป็นสภาวะตัวปล้น ตัวจี้ ปริปันธะนะ จากการที่เราเรียนมา พอเราเรียนมาเรารู้อ๋อนี่คือไหนนี่คือโอภาสโอภาสะ นี่คือปีติ ยังไม่ใช่นิพพานยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นนิพพานยังไม่ใช่นิพพานอารมณ์ เรายังไม่ได้มรรคเรายังไม่ได้ผลเราจะรู้ แต่ถ้าไม่ได้เรียนมาเนี่ย ไม่ใช่แค่จะไม่รู้ จะไปเข้าใจผิดจาก อมัคคะเป็นมัคคะละสิอันนั้นมันคือสำคัญมาก ถ้าไม่ได้เรียนรู้ข้อมูลนี้มาก่อน ต่อให้เป็นใครก็ตามถ้าไม่ได้เรียนรู้มาก่อนเนี่ย ก็จะไป คิดว่า10สภาวะนี้ คือนิพพานแล้ว คืออารมณ์ที่จิตเราไปรับรู้ ชนิด นิพพานแล้วเป็นอารมณ์ขั้นนิพพานแล้วเป็นนิพพานอารมณ์แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ แล้วก็แปลกด้วยนะ10อย่างนี้จะมาเกิดเอาตอนที่ กำลัง มีไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์กำลังเห็นเกิดเห็นดับอยู่ เนืองๆนี่ขนาดเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับแล้วแล้วเล่าเล่าอยู่ สิ่งเหล่านี้ยังเกิดได้ลองคิดดู แต่ถ้าเราเรียนรู้มาก่อนเราจะรู้เป็นลายสภาวะไปเลย10สภาวะนี้ เป็นอมัคคะ ไม่ใช่มัคคะณขณะที่เรารู้ความเป็นจริงของ10สภาวะนี้ที่กำลังเกิดอยู่ในขณะที่ เรากำลัง รู้ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปของนามกำลังรู้เกิดรู้ดับอย่างต่อเนื่อง ของรูปของนามเนี่ยณขณะนั้น เรียกว่า มัคคามัคคะลักขณววัฏฐานัง เป็นช่วงที่สามารถ กำหนดได้ชัดเจน ซึ่งความเป็นจริงหรือลักษณะ หรือสัญญาณแห่ง ความเป็นเส้นทางที่ถูกความเป็นเส้นทางที่ไม่ถูกหรือใช่ทางกับไม่ใช่ทาง เราจะมารู้เอาตอนที่เรารู้ว่า10สภาวะนี้คืออะไร แต่ถ้าไม่ได้เรียนรู้มา เราจะไปเอออห่อหมก กับ10สภาวะนี้แล้วก็จะไปเข้าใจผิดว่า10อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนเนี่ยมันจะเป็นนิพพานไปหมดเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนพระปริยัติมา แต่พอเรียนแล้วเนี่ยเรารู้ล่วงหน้าเวลาเราเจริญ ไปถึงจุดนี้ ไปถึงจุดที่ กำลังรู้ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปของนามอยู่กำลังเห็นเกิดเห็นดับของรูปของนามอยู่อย่างต่อเนื่อง เราเรียนมาเราก็จะรู้เมื่อเรารู้เราก็จะ เลือกถูก เลือกถูกณขณะที่เราเลือกถูกเนี่ยก็คือนี่แหละมัคคามัคคะลักขณววัฏฐานัง ดังนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ เมื่อเป็นมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิปัญญาขั้นนี้วิปัสสนาปัญญาขั้นนี้ก็ต้องเป็นมัคคามัคค มัคคามัคคญาณทัศนญาณหรือมัคคามัคคญาณ วิปัสสนาปัญญาที่ รู้ว่าอะไร ถูกอะไรผิดอะไรใช่ทางอะไรไม่ใช่ทาง อะไรเป็นสภาวะ ที่ถูกอะไรเป็นสภาวะที่ผิด อะไรที่ควร กำหนดอะไรที่ไม่ควรกำหนด อะไรที่ควร ให้มันเกิดต่ออะไรที่ไม่ควรให้มันเกิดต่อเราจะมารู้เอาตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากนะ ช่วงนี้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นช่วงที่สำคัญถ้าไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาจะเดินหน้า หรืออย่างไร ยังไงก็ต้องไปไม่ถูกทาง มันมีทางไปแต่ทางนั้นเนี่ยมันไปไม่ถึง มรรคไปไม่ถึงผล เพราะว่ามันเป็นทางที่ไม่ใช่จะนำพาให้เราไปถึงมรรคถึงผล นะ ที่สำคัญก็คือการเรียนการศึกษาทางด้านข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาวะต่างๆสำคัญมาก สำหรับคนที่จะปฏิบัติเพื่อให้บรรลุหรือว่าใกล้บรรลุหรือว่า สามารถฝึกฝนให้จิตของตนมีสมาธิมีปัญญา วิปัสสนาปัญญาขั้นใดขั้นหนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่ สองจิตสองใจ จะได้ไม่ สงสัยในณขณะที่สภาวะ10อย่างนี้ มันปรากฏมันเกิดขึ้น แก่เราในณขณะที่กำลังเจริญกรรมฐานมาถึงจุดจุดนี้ จึงให้คำ จำกัดความว่าคือ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ หัวเลี้ยวหัวต่อ จะเลี้ยวถูกหรือจะต่อไปถูกไปต่อให้ถูกเนี่ย ต้องรู้10อย่างนี้ รู้ความเป็นจริง รู้ว่า10อย่างนี้คืออะไรกันแน่ จากนี้ นะเราก็จะไปดูรายละเอียด เรื่องรายละเอียดของสภาวะ10อย่างนี้ว่าโอภาโสคืออะไรปิติคืออะไร ปัสสัทธิคืออะไรเป็นต้นนะทั้ง10อย่างซึ่ง ในฎีกาของอภิธรรมัตถสังคหะอรรถกถานี้ หรือฎีกาที่มีชื่อว่าอภิธรรมัตถวิภาวินีฎีกา ท่านจะอธิบายไว้เราก็ จะได้ศึกษารายละเอียด เกี่ยวกับสภาวะ10อย่างนี้หรือวิปัสสนูปกิเลสปริปันธะ นะ10อย่างนี้ ในคำอธิบายของคัมภีร์ฎีกากันอีกต่อไปนะ